สวัสดีค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายเกี่ยวกับกระเทียมป่านะพี่น้องเนาะ ว่ายายสายอยู่เยอรมัน 13 ปีแล้ว เพิ่งเจอพี่น้อง มันฟอกเลือดได้นะพี่น้องเนาะ แล้วหมู่คนฝรั่งก็พายายสายไปเก็บเนาะ ก็มาเบิ่งว่ามีเมนูของฝรั่งที่เขาเจ้าเฮ็ดก็คืออีหยังแหน่นะพี่น้องเนาะ แบ่งเป็นสองส่วน แล้วก็ของพี่ไทยเรานะพี่น้องเนาะ ว่าเฮ็ดอีหยังแหน่เนาะ อันนี้หนึ่งก็คือว่า เขาเจ้าไปเฮ็ดเนยพี่น้องเนาะ มีส่วนผสมยายสายก็ได้มาจาก YouTube คือกันนะพี่น้องเนาะ เนยมาทาขนมปัง หรือว่าอยู่ในอบขนมปังฝรั่งนะพี่น้องเนาะ สองก็คือเวลาใส่กับซุปกับหยังนะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าจะอัดเป็นใส่ก้อนน้ำแข็งไว้ คือเป็นบล็อกๆนะพี่น้องเนาะ เพื่อใส่ในระยะยาว อันที่สามก็คือเป็นซอสสปาเกตตี้นะพี่น้องเนาะ ซอสกระเทียม ยายสายเฮ็ดแล้วแซ่บหลายพี่น้อง โอ้ย เลียฮอดมือยายสาย ปกติบ่มักกินอาหารฝรั่งนะพี่น้อง แต่อันนี้ยอมรับเลยเนาะ อันนี้ก็วิธีปั่นของยายสายนะพี่น้องเนาะ ยายสายปั่นแล้วก็ผสมพริกไทยอิหยังเข้าไปนะพี่น้องเนาะ เกลือ แล้วก็มีถั่วพิเศษของเขา แล้วก็อันนี้เป็นอาหารที่ยายสายนำเสนอนะพี่น้องเนาะ เป็นหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องเนาะ อันนี้ก็มีนี่บ่ เป็นที่เป็นพุทธานะพี่น้อง เป็นเนยนะ เขาจะไปวางข้างเทิงเนาะ เป็นซอสเนาะ แซ่บขนาด ยายสายเห็นน้ำลายไหล <laughs> เฮ็ดไว้ตลอดปีเลยจ้ะเนาะ ฝรั่งก็จะก็มีวิธีเก็บ อันที่ต่อไปก็คือว่าเขาจะเอาไปเฮ็ดเกี่ยวกับเกลือ อันเฮ็ดซอสนะพี่น้อง เป็นเกลือนะพี่น้องเนาะ ไปหมักใส่เกลือแล้วมันก็แห้ง มันก็กรอบ เวลาเฮ็ดซุปหรือว่าเฮ็ดอาหารจั่งซี้นะพี่น้อง ก็ตักส่วนที่เป็นเกลือนะ ที่ส่วนผสมนะพี่น้องเนาะ เป็นรสเกลือ รสกระเทียมผสมกันน่ะ ก็เอาไปใส่ในซุปในอาหารได้นะพี่น้องเนาะ แซ่บอย่าบอกผู้ใดเลย อันนี้ยายสายลองมาแล้วจ้ะนะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรก กลิ่นอบอวลไปทั่วเฮือนเลยค่ะพี่น้อง <laughs> บางเด็กเขาเจ้าก็ไปเฮ็ดขนมปังคือกันเด้อพี่น้อง ก็ผสมกันเนาะ ไปผสมนวดใส่กัน แต่ว่ายายสายคงบ่มักดอก คงจะมักแค่ว่าเอามาอันอบข้างเทิงนะพี่น้อง อันนี้ก็เป็นเมนูอาหารไทยๆ เฮาเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ไปทำเป็นกุ้ยช่ายนะพี่น้องเนาะ คนไทยเฮามักไปเก็บแล้วก็มาเฮ็ดไว้นะพี่น้องเนาะ จิ้มซอส อันนี้ก็เป็นส้มผักเนาะ ยายสายก็เฮ็ดคือกันนะ แซ่บพี่น้อง รสชาติออกมาแซ่บ กินบ่หืนเนาะ อันที่
มาม่า หรือว่าก๋วยเตี๋ยว
เอาไปโรยนะพี่น้องเนาะ บางทีบางคนก็จะเอาไปเฮ็ดผัดใส่น้ำมันหอยนะพี่น้อง ทั้งดอกทั้งใบ แต่ว่ายายสายบ่มีดอก ยายสายใส่น้ำมันหอย ยายสายซื้อตับหมูตับไก่มา หรือว่าเอามาผัดนะพี่น้อง ยายสายยังบ่ได้เฮ็ดอยู่ เพราะว่ายายสายยังเก็บในตู้เย็น มีค่ะ เอามาฝากนะพี่น้องเนาะ เป็นเมนูพื้นๆ สวัสดีจ้า